Bonjour, je suis Coco pour เมียฝรั่ง N S P Channel.
<laughs> สวัสดีค่ะ พี่นี่เมียฝรั่ง nsp Channel อ่าพี่นี่สาวอุดรจอนสิแลนด์มื้อนี้สิเฮ็ด ผ้าผ้าเนื้อหมูค่ะพี่น้องค่ะผ้าเนื้อหมูให้สามีเนาะค่ะเนาะเครื่องปรุงกะสิมี ข้าวคั่ว กับพริกนิดหน่อยค่ะ พี่น้องค่ะ จ้ะ ใส่เลย มะนาวสองชิ้นแต่ว่าจะใส่หมดไหมก็ไม่รู้ก็มีหอม ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็แตงค่ะพี่น้อง แฟนมากหลาย แซ่บหลายบ่ที่รัก
อืม แซ่บหลายครับ แซ่บหลายหลายหลาย
แซ่บหลายหลาย ใส่น้ำปลาค่ะพี่น้อง ใส่น้ำปลา นี่ของเคล็ดลับพี่นี่
อืม
<laughs> เคล็ดลับ ที่รักกุด ชิมก่อนที่รักชิมก่อน ชิม
ชิม
ชิม จะบอกว่าพอน้ำปลาหรือเปล่า Tu veux mettre rajouter un peu de salé?
Non.
C'est bon? Pas sûr.
Non, non, c'est bon.
เบิ้งพี่น้องค่ะแฟนพี่นี่กิน
Non, pour moi, tu veux pas?
เบิ้ง
Si.
ผ้าเนื้อค่ะ เฮ็ดน้อยๆก็ได้หลายค่ะ พี่นี่กะ ป่นเห็ดไข่ค่ะพี่น้อง ป่นเห็ดไข่ค่ะ เขาคนละกองนี่เต้าหู้โตฟู โตฟูละสุป
Mm.
ชูๆแล้วกินปลาปลาย่าง ปลาแห้งค่ะพี่น้องค่ะ
Mm.
แฟนพี่นี่กินอยู่หั่นน่ะ มากหลาย กินได้บ่ค่ะฝรั่ง อืม แซ่บบ่
Mm. C'est bon.
อืม มาว่าแซ่บค่ะพี่น้อง ปลาย่าง โอปลาปลาแห้ง อบ อืม พี่นี่ป่นเห็ดไข่ค่ะ
Ouais, je savais déjà.
หืม
Je savais déjà, mais ça fait longtemps que j'avais plus mangé, c'est pour ça.
อืม กระเทียม นี่แต่แนวเผ็ดๆ หรือบ้องแบบยัง
Mhm.
ฟิเล
Ouais, très tendre. <clears throat>
ผู้ใดสิซื้อเนื้อมาให้สามีฝรั่งกินนะ ซื้อสันในเด้อจ้ะ เนื้อนุ่ม เนื้อยัง อยู่เมืองไทยก็ราคาส่ำกันเพชรนี่บา แพงกับบ่แพงกว่ากันหลายปานใดแต่ว่าอยู่เมืองนอกนี่สันในนี่แพงค่ะพี่น้อง จุเปิดดี สิสาบาป้า
Mhm.
ที่ร้านอาหารเขาเฮ็ดบ่แซ่บบ่บ่กล้าว่าให้เขาได้อยู่อยู่บ้านนี่เมียเฮ็ดบ่แซ่บว่าให้ได้ค่ะพี่น้อง อืม กินปลาแห้งสามตัวแล้วแฟนพี่นี่ T'as pris combien déjà poisson?
Mm, Trois.
อืม สามตัวแล้วแม่ปปลาแห้งแม่จ้าพี่น้อง กันยังว่าได้กินได้เบิด แล้วกินได้เบิดอาหารไทยน่ะ แซ่บคัก Avoir la soupe pour manger, c'est bien.
Ouais, j'aime bien.
เฮ็ดกับข้าวกับแกงจืดอาหารลาว ลาว food il y a il y a ça.
Mm.
ปีหน้าบ่ได้กินเห็ดไข่แล้วปีหน้าพี่น้องค่ะ เพราะอิหยังรู้บ่ เพราะว่าผู้มันยืมเงินเอามาขายให้ บัดนี้พี่นี่บ่ได้เห็นหน้า <laughs> พี่นี่ก็สิบ่ได้กิน บ่เป็นหยัง
Mais il y a quand même beaucoup, donc la prochaine fois, tu dois faire un petit peu moins pour moi, quand même.
อือฮึ
Ça sert à rien de trop manger. Mais c'est très bon, sinon c'est excellent. Mm.
ครั้งต่อไปเฮ็ดหน่อยกว่านี้ซั่นละว่า พี่นี่ก็ว่าหน่อยแล้วเนาะ Quand tu mets ingrédients il y a beaucoup มอง
Mhm.
ใส่นั่นใส่นี่มันหลายเอง
Donne un peu de citron.
บ่พอบักนาว โอ้ยรู้จักดีดีพี่น้อง
Ouais, moi, je suis un fanatique de citron.
สิดีกุเตะเอาว่าง
Non, mais j'aime bien mettre à, à la fin du, du repas.
อืม
Rajouter à la fin du repas. Mm.
<laughs> เป็นหยังคือบ่บอกตั้งแต่ที่แรกเฮ็ดบ่พอบักนาวเลยบอกเลาเลาว่าข้อยมักใส่บักนาวอั่น อั่นตอนใกล้กินใกล้สิจบพะนะ เอาใจเมียพี่น้อง <laughs> สามี พร้อมแล้วไหมพี่น้องคะ มาใหม่ๆอ้วน น้องว่าเราบ่โดนแฟนพี่นี่บ่โดน ผู้ชายกับผู้หญิงอะบ่คือกัน พี่น้อง Ça va vite pour les hommes perdre du poids. หืม
Mhm.
ผู้หญิงน่ะ ลดความอ้วนยากกว่าผู้ชายเด้พี่น้อง เห็ดไข่ ป่นเห็ดไข่ โหระพา กระเทียม อืม สุดยอด แซ่บหลาย <laughs> จ้าพี่นี่เมียฝรั่ง nsp channel ก็จะได้จบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ เห็ดเนาะค่ะเนาะ เห็ดแชมปิญญองแชมปิญญองคือเห็ดค่ะพี่น้อง แชมปิญญองไข่เห็ดไข่ <laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เมียฝรั่ง พี่นี่ สาวอุดรจอนสิแลนบ๊ายบาย ฝากรักฝากความห่วงใยให้ทุกคนค่ะ